อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกท่าน อากาศดีครับ วันนี้วันแล้ววันนี้เดี๋ยวเฮ้ย วันนี้อะไรนะ วันพุธ ไม่พุธก็พฤหัสนี่แหละอะ ตื่นเช้างานหลายตื่นสายงานน้อยครับ รายงานตัวครับวันนี้ ตื่นแต่เช้าหน่อยวันนี้ ไปหาอาจารย์ชูครับ จะไปทำความสะอาด หม้อน้ำแล้วก็ เป่าห้องเครื่องกันหน่อยเป่ากรองอากาศกันหน่อยนะครับวันนี้ ไม่ได้ไปหาอาจารย์ชูน่าจะ2 อาทิตย์แล้วครับ ไปจัดซะหน่อยวันนี้โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ฝุ่นเยอะ แวะเติมเชื้อเพลิงก่อนก็แล้วกันครับ นี่ PT ปึ๊บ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  500
เติมแค่รถ
ใช่ ใส่รถ ไอ้400เด้อใส่นี่100สายหมอบสายหมอบ ต้องไปเสริมแหนบหลังหน่อยครับ หน้าเชิดเลย
ไม่ใส่หางเรา
บอ
คือบ่ใส่แน่
ไอเดี๋ยวกลับมาใส่ ไป ขี้เกียจเบรกไปเบรกมา100ได้เยอะไหม
มันก็ลิตรละ30 100ก็
มันจะขึ้นโหลดไหมเนี่ย เอ้าขึ้นโหลดอยู่นี่หว่า เกือบเต็ม พญาบุญปู ระยะทางอยู่ที่ 22 โลครับ หาอาจารย์ชูครับ แวะซื้อของเสียศูนย์ก่อนนะ ไม่รู้แกตื่นหรือยังนะ ไปดูหน่อยดิ โอ้ ไม่มีอะไรกินเลยเดี๋ยวบัดนี้เอา สงสัยไม่ได้ไปตลาด <coughs> 100ฝากจานชูหน่อยแล้วกัน ยัง พ่อยังไม่ตื่นเหรอ โอ้ ศูนย์ ศูนย์ โอ้สกิดทำงานอยู่ไหนสวัสดีครับ
คนชัยครับ
คนชัย ตรงไหน
อยู่แถว น้องบอล
น้องบอล ครับ
โอ้สวัสดีครับ
ของานทำหน่อยครับ
ไอ้ทำไม
ของานทำหน่อยได้ข่าวว่างานเยอะ
โอ้หมอลำคณะดังเนาะ
มีไหม
นี่
มีงานแบ่งหน่อยไหม
นะ
มีงานแบ่งหน่อยไหม
150%
โอ้150%
ครึ่งครึ่ง
โอ้
โลกนาน
ฮะ โตจานชู
โอ
ต้กลมกรองแต่ งานเยอะไหม
เยอะอยู่
เยอะบ่ แบ่งผมหน่อยเด้อผมไม่มีงานแล้วเนี่ยร่อยรอแล้ว
ไว้3 ไร่
ฮะ
เอาไว้3-4 ไร่อยู่
โอ้
ขายใหญ่เนาะ
3-4 ไร่เลย
<laughs>
<laughs> อ๋อรถอ้อยไปไรนู่นโน่
เครื่องพัง
อุบิเหตุเลย <laughs> ขึ้นมอนี่เครื่องพังเลยเปล่า
JCM
อ๋อทำไมมันไปทางนี้
ไม่รู้
ทำไมไม่ไปบ้านกวด
เอาไปบ้านเขานะ
บ่
เอาไป วิ่งออกนี่แล้วก็วิ่งตามน้ำ
นี่อันตรายมากเลยนะเนี่ยจอดอย่างงี้เนาะ
นะ
อันตรายมากเลยเนาะ กลางคืนอ่ะ
มันมาเสียตรงนี้เนาะ
อู้ เห็นข่าวไหมรถชนอ่ะ
เมื่อคืนว่าเขาจะนอนเฝ้าอ่ะอู้ต้องเฝ้ารอใครจะไปขโมย
อืม
แต่พากันไปนอนอยู่บ้าน
เสียกี่วันแล้ว
ไหน
เนี่ย
เสียเมื่อวาน
อ๋อ
ว่าอาจารย์ชูทำไมอยู่ เป็นเดือนเป็นปีแท้
โอ้อยู่จนเสร็จเลยเนาะ
เออ ยาเสียพี
ไป ฮะ
อาเสียพีมันต้องบวชเลย
จานชูอยู่ตรงไหนเนาะนี่ เดี๋ยว อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน งานเขาเดินเร็วมากเลยอ่ะ <coughs> ไหนวะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นู้นนู่น ที่ประจำเขา ที่ประจำเขาอยู่ทางโน้นครับ โอ้ฝุ่นตลบ มานายเอ้ย <coughs> ตลบอบอวนผู้ใหญ่โตจริงๆเลยดูอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะตายสิ โอ้จอดกับคู่หูเขาหกล้อคันเล็กครับหกล้อจิ๋ว น่าจะเอาเกรดเดอร์มาเกรดหน่อยนะเนี่ยถนนน่ะ <laughs> ให้มันเสมอให้มันเรียบหน่อย <coughs> อ๋อมันเขายื่นอันนั้นมาแบบนั้นน่ะ อ่าน จุดถอยรับสินค้าครับ โอ้นอนในรถวันเดิมจันชู เดี๋ยวหาที่ขึ้นก่อน อึบอึบ ที่พักมีให้ไม่ยอมนอน นอนในรถ ถอยก่อน แย่ตูดใกล้ๆก่อน ใกล้ไปนะ ไปไหน
ซื้อข้าว
ซื้อมาให้แล้ว ข้าวเหนียว ปั่นเลย ปั่นลมหน่อย โอ้ เล่นขี้ตมตรงไหนมาวะเมื่อกี้อ่ะ
ต้องกาแฟ ไลฟ์สไตล์
ฮะดูเติมน้ำหน่อยดิ <coughs> ไฟสตาร์ทอยู่ข้างล่างหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้ทำเร็วมากเลย ดู โอ้อันนี้เขายื่นมาอย่างนี้ครับนี่ครับ จาระบีบดยางชู
ยัง เหลือประมาณ
เหลือเยอะไหม
4-5
4-5 หลอดบ่ นี่เดี๋ยวแกะเอาในนี้ด้วยก็ได้ในหลัง มีลมอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย อากาศเช้าเย็น เรียบร้อยครับ ปั่นลมสักครึ่งชั่วโมงครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ